แม่นไผวะ
เห็นละบ่ เห็นละบ่
จำได้อยู่บ่
บ่
ครูบายม จำครูบายมได้อยู่บ่
ครูบายมเหมือนนะ
โอ้
ผู้สูงๆ นั่น
อยู่ไสคู่มื้อนี่
<laughs> คู่มื้อนี่อยู่ไอ้สมุทรปราการครับ อยู่กรุงเทพฯ พี้ละ สมุทรปราการ สมุทรปราการ มาขับรถ มาขับรถ อยากบวชแล้ว อยากบวชอยู่
ห่วย สึกไปแล้วจักปีแต่ก่อนเนี่ย
สึกมาละ
3-4 ปี
4 ปีครับ 4 ปีละ
เพิ่นอยากมาบวช เฮ็ดกองบวชให้เพิ่นแหน่
โอ้ย บวชมันมาสิยาก
เออ
มันยากตัดสินใจว่าสิบวชหรือบ่บวชเท่านั้นแหละ หรือเบียดบ่
ย้านเพิ่นบ่อยากให้ ย้านเพิ่นบ่ให้อยู่วัดบ้านตำแยนี่แหล้ว
บ่มีไผห้ามหรอก
แม่นบ่
เออ ว่าจะมาบวชบ้านเฮาเด้อล่ะ ว่าจะบ่บวชทางอื่นมา สัญจรมานี่บ่จัก คันมาอยู่บ้านเฮา มาขอบวชอยู่กับบ้านเฮานี่ได้อยู่
เออ บวชอยู่นี่
คันบวชสัญจรมาบ่จัก
บวชอยู่นี่แล้วก็อยู่นี่เลยเนาะ แม่น แม่นความเจ้า
มาบ้านเฮาก่อนติล่ะ มาอยู่บ้านเฮาก่อนติล่ะ เจ้ามาขอบวชอยู่นี่ บวชสัญจรมาน่ะบ่จัก ชาวบ้าน บ้านเฮาก็บ่จัก
เออ ลาวเว้าถืก ลาวเว้าถืก แม่น แม่น ถ้าบวชก็สิมาบวชอยู่นี่ล่ะ บ่บวชทางอื่นก็สิบวชอยู่นี่ล่ะ
บวชก็สิเอาวางได้ คนว่าสิก่อนเข้าพรรษานี่บ่ หรือปีหน้า
โอ้ย ปีหน้าพุ้นละ ใช้หนี้เบิดก่อน มีหนี้อยู่
หนี้หยัง
มีหนี้บัตรเครดิต
โอ้ย มันได้หยังล่ะหนี้นั่นนะ <laughs> มีแต่เสีย
เออ
แม่น
เออ ไปเล่นเฮ็ดหยังล่ะ เครดิตเครดัต
เออ
นั่น
ไปเล่นเฮ็ด หวังรวยบ่
<laughs>
หวังรวย โอ้ย
เอาใส่หน้าลาวแน่ บ่เห็นหน้า
ยากอยู่แล้ว คันใช้เครดิตแนวนั้น
เอาใส่หน้าลาวแน่ บ่เห็นหน้าลาว
โอ้ ใส่หน้า เพิ่นอยากเห็นหน้า เอาปลาออกแน่ เป็นจั่งใด
ห่วย ก็สิคือเก่านั่นตั๋ว พ่อใหญ่เรือง
โอ้ คือเก่า แข็งแรง แข็งแรงคือเก่าเนาะ
เออ 90 แล้ว
โอ้ย
90 ปีแล้วได้เดือน
เอา 120 เด้อ เอา 120 เด้อ
โอ้ย หลายกว่านั้น <laughs> บ่เว้าดอก 100 กว่านั่น
บ่มี
ไปเรื่อยๆ
บ่มีไอกระดกกระแดกเลยแม่นบ่ บ่มีไข้มีหนาวเลย
เออ แต่แล้วของหมู่นี้เนาะ แล้วแต่ละ บ่กำหนดบ่ได้ดอก คิดแต่ว่าบ่มีผู้อยากตายดอก อยู่ไปเรื่อยๆ
บ่ อยู่คือเจ้าอยู่ พออยู่ อยู่เป็นคุณต่อศาสนา
เออ
เป็นตาอายุยืนอยู่ โมทนาบุญนำเด้อใหญ่เด้อ
บ่อยากมาอยู่บ้านเฮาบ่
ไป ยังว่าไปแท้ล่ะ ไปแท้ล่ะ เบิ่ง
ไปก็มาก่อนเข้าพรรษานี่ติล่ะ มาบวชเข้าพรรษา กะว่าก่อนบวชเข้าพรรษามาอยู่บ้านเฮานี่ล่ะ
สิให้รับกฐินดอกว่าซั่น
ฮะ
ให้พร้อมก่อน ให้พร้อมก่อน เงินบ่ทันมี
90 90 90 คืน ยูนิคอร์นเข้าท่าเรือ
เฮ็ดงานหยังล่ะเดี๋ยวนี้อยู่หั่น
ขับรถครับ ขับรถ
โอ้ เงินเดือนหลายติ แต่เดือนหนึ่งเนาะ
20,000 กว่านี่ล่ะ
โอ้
ถ้าอยากเบิ่ง
เก็บไว้ เก็บ
ถ้าอยากเบิ่ง
ของบวชเก็บไว้
ส่ำนี่ละ ส่ำนี่ละ ปู่ว่าโทรมา
ครูบา
ปู่ว่าโทรมา
โอ้ ครับ ครับ
เอา วางให้แหน่